สวัสดีครับผมก็วันนี้เราจะมา รีวิวกระเป๋าติดข้างรถมอไซค์รีเบล500นะครับ จริงๆติดรีเบล300ก็ได้แล้วแต่ถ้ามันเป็นทรงเดียวนะครับ อันนี้ผมก็สั่งเย็บพิเศษนะ คือพอวางกับเตียงมันก็ยังแบบเปื้อนๆดำๆอยู่เลยวะ ก็อันนี้ผมก็ทำเป็นแบบกิ๊บล็อกที่แบบว่าสามารถคล้องกุญแจล็อกได้เป็นพิเศษก็จะเพิ่มเงินเข้าไปอีก รูปทรงมันก็จะประมาณนี้นะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นสายรัดด้านข้าง เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งสายรัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันเป็นยังไงนะ เวลาเราติดรถมอไซค์แล้วมันจะสวยแค่ไหนนะครับผม จริงๆผมอยากได้เป็นไอ้นี่อ่ะ เป็นแม่เหล็กอ่ะ เหมือนกับว่า เหมือนร้านเขาพอเวลาผมติดต่อเขาไปเหมือนกับว่าเขาพยายามจะยัดทรงนี้มาให้อ่ะ ทั้งๆที่ผมอยากเอาทรงแบบเรียบง่ายอ่ะ แล้วก็เอามาติดแม่เหล็กอย่างนี้ เอ้ยติดกุญแจ กลายเป็นว่าเป็นอย่างนี้ไป ก็สั่งของแล้วบางทีอาจไม่ค่อยตรงสเปคสักเท่าไหร่นะ ก็อันนี้ก็ไม่บอกชื่อร้านนะเพราะว่า ก็อันนี้สั่งเย็บมาธรรมดาแล้วกันนะครับผม โอเคก็ นี่เราก็มาดูว่ากระเป๋ามันเป็นไงบ้างอันนี้คือระบบล็อกอยู่นะ ถ้าสมมติเราปลดล็อกแล้วปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ แต่ว่ามันยังแข็งๆอยู่ ก็อันนี้ก็เป็นแบบล็อกกุญแจอีกทีหนึ่ง นี่เห็นปะแล้วเราก็คล้องกุญแจล็อก ใครก็มาเปิดกระเป๋าเราไม่ได้ เยี่ยมตุ้ย เยี่ยมตุ้ย แล้วเรามาดูว่าข้างในมันเก็บอะไรได้เยอะวะ จริงๆมันก็เป็นกระเป๋าลูกเล็กนะ ถ้าลูกใหญ่ก็อีกลูกหนึ่ง อันนี้ผมซื้อมาเอาไว้ใส่พวกซองเอกสารอะไร พวกเครื่องมือเล็กๆน้อยๆพอ นี่เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะกระเป๋าแบบลึกลึกอยู่เหมือนกันนะ ลึกอยู่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเปิดแฟลชได้ไหม โอเค เปิดแฟลชละ นี่ให้ดูเลย ลึกอยู่แล้วก็เป็นหนังแท้ ก็อันนี้ผมซื้อมาข้างเดียวมันประมาณ 1,200 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อเป็นคู่ ถ้าเราซื้อเป็นคู่ก็จะประมาณ เขาก็ลดราคาให้แล้วก็จาก 2,400 ก็เหลือประมาณ 2,200 สั่งเย็บพิเศษเลย พอเกิดพอปิดกระเป๋าแล้วก็จะเป็นทรงแบบนี้ นี่ยังแบบดำๆอยู่เลยอะดำๆพวกเศษหนังอะไรพวกเนี้ย คือมันยังเป็น คือเขาตัดมาใหม่เลยอะ ถือว่าโอเคเนื้องานดีอยู่เหมือนกันนะ เนื้อ ถามว่าเนื้องานดีอยู่แต่ว่าสเปคไม่ตรงตามที่ผมต้องการนิดนึง แล้วก็สายนี้ ผมว่าบางทีมันค่อนข้างสั้นด้วยนะ คือมันรัดสั้นมากเลยอะอยากให้มันยาวกว่านี้อีกหน่อยแล้วมันรูดสายดี อันนี้ผมก็สั่งเพิ่มพิเศษ เป็นกระบอกใส่น้ำ นะครับผม ก็อันนี้เวลาเรากินน้ำขวดแล้วมอไซค์เรา ไม่มีที่แขวนที่วางแล้วก็ เหน็บน้ำไว้ ตรงนี้ได้เป็นกระบอกเล็กๆหรือว่าเป็นแก้วน้ำก็ได้นะกระบอกน้ำที่เราซื้อคนละ10 บาทอะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวดูว่ากระบอกนี้มันจะเหน็บตรงไหนนะ ก็อันนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาเพื่อให้มันเหน็บตรงนี้ มันจะมีตัวล็อก ทีแรกผมนึกว่าแบบมันล็อกแน่นไปเลยคนแกะไม่ได้กลายเป็นว่าถ้าเกิดผมล็อกอย่างนี้ใครก็ดึงออกไปได้ชิบหายแล้ว ของมันก็หายได้นะถ้าเกิดคนมันเอาไปจริงๆอะ คือเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องดีไซน์ที่มันแบบ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็กันขโมยด้วยได้ด้วย ความเท่อย่างเดียวมันไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีความเท่อย่างเดียวแล้วของเราถูกขโมยไปก็ เท่านั้นแหละครับผมอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันว่าใส่แล้วเป็นไง อ่ะทีนี้เราก็ตัดมา ตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้มันก็จะเหน็บด้านข้างอย่างนี้ ถามว่าเปิดกระเป๋าได้ไหมก็ได้แต่ว่ากระเป๋าใบนี้เหน็บไม่ได้นะ เหน็บอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นก้านยาวเอ้ย แต่อันนี้มันก็มีก้านเล็กมันมีก้านเล็กกับก้านยาวเดี๋ยวลองเหน็บฝั่งนี้ดูแล้วกัน อ่ะผมก็ลองสลับมาเหน็บก็เหน็บได้นะแต่ว่า ก็คือตรงเนี้ยมันพอเหน็บแล้วมันหลวมๆมันจะโยกเยกแต่ถ้าเกิดเหน็บตรงนี้ปุ๊บ มันจะรัดเข้ารูปแล้วก็ แน่นไม่หล่นไม่อะไรแต่อันนี้ก็คือ แน่นอยู่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดพรบตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราเอากระเป๋าพวกนี้ ไป ติดตั้งที่รถกันก่อนแล้วกัน วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากเลยก็เปิดต้องเปิดไอ้ตัวด้านข้างรถก่อนแล้วก็เปิดเบาะอีกทีหนึ่งนะครับผม เปิดเบาะอีกทีหนึ่งโอเค สวยมาก งานเขาก็ดีอยู่นะแต่อาจจะไม่ตรงสเปคที่ผมต้องการขนาดผมวาดรูปอะไรไปแล้วนะเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็พยายามยัดทรงนี้เข้ามา ซึ่ง <laughs> ถ้าเกิดรู้ว่า มันไม่ได้แบบที่เราต้องการทีแรกผมก็ว่าจะไม่ซื้ออยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าตอนตกลงเขาบอกโอเคแต่สุดท้ายก็ได้ทรงนี้มา ปวดตับเลยวะโอเคไหนๆก็เสียตังค์ซื้อมาแล้ว ก็เอาไปติดตั้งรถสักหน่อยแล้วกัน สวยๆสวยๆ อันนี้ก็เป็นข้างที่ยังไม่ได้ติดนะครับอันนี้เราก็ได้ทำการติด กับรถสวยๆ เพราะว่าติดก็จะยากหน่อยเพราะว่าต้องดึงข้างใน เนี่ยใช้นั่นล็อก แล้วก็ตรงนี้ สายยาวก็เอาไว้ยึดกับตรงที่เหยียบมันก็จะพอดีเลยนะ พอดีมากเลย ป้องกันการสั่นกัน หลุดได้ โอเคเลยนะ เอ๊ะ ก็สวยอยู่ เดี๋ยวลองติดอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะครับผม พอใส่กระเป๋าแล้วก็สวยอยู่ อันนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้ง ลูกที่2นะครับผม ก็ข้างในมันก็เปิดง่ายดี นี่ ไว้เก็บของ คือเก็บชิ้นใหญ่ไม่ได้นะ เก็บพวกซองเอกสารเครื่องมืออะไร ดินสอปากกา ได้ไม่ต้องพกไปไหนมาไหนเยอะๆ สายรัด อันนี้ก็เป็นจะใส่ขวดน้ำ ก็วิธีการแกะเบาะนะ คืออันนี้ผมติดไปแล้วข้างหนึ่ง นี้ผมจะติดข้างที่2 เผื่อใครไม่รู้จริงๆก็ ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตหกเหลี่ยม อันนี้ผมไขละ เพราะว่าผมไม่ถนัดในการถ่ายไปแล้วก็ไขไป เมื่อเราไขออกแล้วเราก็แกะเบาะออกมา เบาะไอ้เจ้าตัวรีเบล นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ที่แรกผมนึกว่ามันเป็นเบาะนั่งเฉยๆ มันมีเครื่องมืออยู่ข้างในด้วย เห็นปะ เครื่องมือ เข้าใจเก็บดี โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการติด เหมือน ตัวนี้ ติดเหมือนตัวนี้เลยนะ เอาสายเนี่ยรัดเข้ามาตรงนี้เพื่อยึด แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้ อันนี้รัดตรงที่พักเท้า โอเค งั้นเดี๋ยว ลองดูก่อนเลยแล้วกัน เราต้องแกะอันนี้ออกมาก่อนด้วยนะ อันนี้แกะง่ายมาก ดึงเบาๆ ดึงออกแรงประมาณไม่ต้องแรงนะ ระวังก้านมันหัก แล้วก็งัดเข้ามา งัดให้มันหลุด งัดยากงัดเย็นจริง โอเค หลุดละ โอเค นี่ จริงๆตัวหกเหลี่ยมข้างรีเบลมันก็มีนะ มีอยู่ตรงนี้ ทีแรกผมไม่ได้สังเกต มันเป็นน็อตสีดำ แต่พอดีเรามีตัวอื่นละ เดี๋ยวเราจะติดตั้งสายพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาตัวนี้ติดแล้วกัน โอ้ยเหนื่อย ตอนนี้ก็ติดสองฝั่งแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวเราประกอบให้เสร็จกันดีกว่า แล้วมาดู ว่าพอติดแล้วมันสวยขนาดไหน โอเค เราก็ประกอบเข้าที่เดิม นี่จะเป็นเงี่ยงอยู่ ถ้ามันลงล็อกมันจะไม่ งัด กระเป๋ามันก็จะดันตรงนี้หน่อย ดันเบาะเราต้องเกาะ กดให้แน่น เป็นไง อันนี้ยังไม่ขันน็อตที่เบาะนะ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้ ไว้ใส่ขวดน้ำ เราก็สามารถ ดูลายมัน อย่างที่ผมเคยทำอ่ะ อันนี้ยัดเข้าไป นี่เลย ยัดเข้าไปให้สุด เรียบร้อย อันนี้ก็สามารถเก็บขวดน้ำแก้วน้ำได้ แต่ต้องคอยเก็บออกนะกลัวหาย หายได้นะครับเนี่ย คนขโมยได้อันเนี้ย เราต้องเอากระเป๋าเป็นหลักไว้ก่อน สามารถล็อกกุญแจได้ อย่างที่ผมให้ดูอะล็อกกุญแจได้ ฝั่งนี้ก็สวยอยู่ เป็นไง ติดแล้วแน่น แน่นเปรี้ยเลย แล้วก็อันนี้ถอดเอาออกได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็ไม่ต้องนั่นไป ไม่ต้องกลัวหายด้วย อันนี้ก็เหมือนถือ เพราะว่าเขาทำแบบเหมือนหูหิ้วมาด้วย แต่ผมไม่ค่อยชอบใจ คือผมตั้งใจว่าให้มันติด ทีแรกผมเข้าใจว่ามันล็อกติดกับตรงนี้ เปล่าเลย มันเป็นแบบเหมือนเสียบ เป็นเหล็กเสียบ เราไม่รู้ดีไซน์คนทำด้วย เราไม่รู้ดีไซน์คนทำจริงนะ บางทีเราสั่งอย่างได้อย่าง อันนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าสวยอยู่ เพราะจ่ายเงินไปแล้ว พอเห็นของแล้วก็ ถ้าคะแนนเต็ม10ให้6อ่ะ ให้6นี้ไม่ใช่อะไรนะ ให้6คือเพราะว่า คือสิ่งที่เราสั่งไปอ่ะ มันไม่ได้แบบที่เราต้องการไง แต่พอเราพยายามสั่งเขาเย็บไปปุ๊บ เขาก็จะมาวนกลับในสิ่งที่เขาขาที่เขาไอ้นี่ ถ้าผมรู้ว่ามันแต่แรกผมก็คงให้เจ้าอื่นทำแล้ว โอเค ก็จบกันไป คลิปนี้ก็ขอ พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็สำหรับขั้นตอนการติดตั้งกระเป๋ารีเบลอันเล็กนะ กระเป๋าข้าง ถ้าเป็นปี๊บนี่ก็ไม่เกี่ยวนะ วันนั้นต้องซื้อติดต่อเข้ามานะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะติดดีมากเลย แล้วก็สวย ถามว่างานเขาสวยไหมที่ผมให้6เพราะว่ามันไม่อาจจะไม่ได้ดั่งใจที่ผมต้องการไง เพราะว่าเขาแบบฝีมือทำในแบบที่เขาทำได้เราก็เข้าใจไง แต่ว่าเขาไม่บอกเราแต่แรกไง เราจะได้ทำเจ้าอื่น <laughs> แต่ก็โอเค จ่ายตังค์ไปแล้วนะ 2,000 2,200 ก็โอเค สวยอยู่เหมือนกัน เยี่ยมเลย พอได้อยู่นะครับผมงานเนี้ยบอยู่แล้วก็หนังแท้ หนังนี่แท้ หนังแท้เลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เหงื่อออกละ ไปแล้ว บ๊ายบาย